สวัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อมบำรุงนะครับ ปั้มไดโว่ รุ่น TG 2 นิ้ว ยี่ห้อ Tiger นะครับ ยี่ห้อเสือ ตอนนี้ผมกำลัง อัดจาระบีนะครับ ตอนแกะระวังน้ำมันอยู่ใน เครื่องหกนะครับ ตัวนี้ มีน้ำมัน เหมือนคล้ายๆน้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำมันอะไร น้ำมันไว้ชโลมมันจะมีสปริง แกนมอเตอร์ตัวนี้อยู่
ใครไป ว่าเขาเฮ็ดอิหยัง
ตอนแรก
จั่งใดเฮ็ดจั่งใด เตือนอิหยัง
มันเป็นคาปลาไหมนะครับ คราวนี้ผมก็เลยแกะไล่ดูไปเลย ไหนๆก็ได้รื้อแล้วก็ทำ บำรุงใหม่ไปเลยนะครับ อัดจาระบี เข้าไปเพื่อให้มันหล่อลื่นหน่อยนะครับ อัดจาระบีเสร็จก็ประกอบกับนะครับ
ลองไปเสียบ
ตัวนี้ผมลองเอาคาปา
เสียบเลย
8 ไมโครมาใส่นะครับ
ไม่หมุน
ปรากฏว่าไม่หมุนนะครับ ต้องใช้มือหมุนช่วยนะครับ ถึงจะหมุน สตาร์ทด้วยตัวเองไม่หมุนนะครับ แรงไม่ถึง ต้องใช้มือหมุนช่วยถึงจะหมุนนะครับ ผมก็เลยประกอบกับ เพิ่มไมโครขึ้นมาอีกครับ ตัวนี้เป็น 18 ไมโครนะครับ กำลังทำการเชื่อมบัตร G เข้านะครับ ตัวนี้เป็นของเก่านะครับ ไปได้มาจากร้านของเก่านะครับ ซื้อต่อเขามา
นี่ครับของเดิมสภาพ
นี่ครับของเดิม
บ่มีไฟ
ไหม้แบบ ไม่เหลือซาก
หาบ่ได้ไว้จักไมโครครับตัวนี้เลย
สาเหตุที่ไหม้ขนาดนี้ไม่ใช่
ก็เลยเอาตัวนี้ใส่ครับ
เพราะ ทำงานหนักนะครับ ไหม้เพราะโดน
18 ไมโคร
ตัดสายนะครับ สายไฟมันขาดเส้นหนึ่ง
นี่ เสียบปลั๊กทดสอบได้เลย
เดี๋ยวแล้วนะ
เสียบเลย ครับเปิดปลั๊ก
เดี๋ยวไปดิ
เสียบเลย เรียบร้อย หมุน พอ ถอด ผ่าน เสียบเลย โอ้ปิดปิด โอ้ แห้งกักแห้งเนี่ย